ในคาบเรียนวันนี้เราจะมาดูประโยชน์และอันตรายจากของเล่นและของใช้กันบ้างนะครับ
ของเล่นที่คุณแม่ซื้อมาให้เราเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรบ้างนะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆครับเคยนึกสงสัยแบบพัดบ้างหรือเปล่าเอ่ยว่าของเล่นที่เราเล่นมีประโยชน์อะไรบ้าง ของเล่นเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราเกิดจินตนาการมีความสนุกสนานเพลิดเพลินช่วยฝึกสมองฝึกการใช้อวัยวะส่วนต่างๆทำให้เกิดการเรียนรู้ครับ
พัด ทำไมไม่เก็บของเล่นให้เรียบร้อยล่ะจ๊ะ วางระเกะระกะไปหมดเลย
พัดขอเดินไปดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวพัดก็เก็บเข้าที่เองแหละครับ โอ้ย
เป็นอย่างไรล่ะ แม่บอกแล้วว่าให้เก็บของเล่นให้เข้าที่ให้เรียบร้อย เนี่ย เหยียบของเล่นจนลื่นล้มเลย เจ็บมากไหมล่ะพัด
เจ็บครับคุณแม่ พัดจะจำไว้ครับ ว่าจะเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบครับ โห ของเล่นเนี้ยทำได้เหมือนไอติม น่ากินจังเลย ขอกินหน่อยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพัด ของเล่นมีไว้เล่น อย่าเอาไปอมหรือกิน หรือเอาใส่ไปในอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายนะ ถ้าเกิดติดคอจะหายใจไม่ออก เป็นอันตรายนะลูก
ของเล่นนั้นนอกจากจะมีประโยชน์แล้วหากเราเล่นไม่ถูกวิธีนำไปอมไปกลืนเคี้ยวเล่นก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายและโทษต่อร่างกายได้และหลังจากเล่นเสร็จแล้วก็ควรที่จะเก็บเข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเอแล้วน้องๆคนไหนรู้บ้างว่าของใช้มีประโยชน์อย่างไร
ของใช้มีประโยชน์แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับสมบัติวัสดุและการใช้งานต่างๆ ซึ่งเราจะมาดูประโยชน์จากของใช้ประเภทแรกที่ใกล้ตัวน้องๆได้แก่ ของใช้ประเภทอุปกรณ์เครื่องเขียนกันเลยครับ
พลอย พัด แล้วก็เพลิน เตรียมอุปกรณ์ไปเรียนหนังสือพรุ่งนี้กันหรือยังจ๊ะ พลอย เอาอะไรใส่กระเป๋าเรียนไปจนตุงแบบนั้นล่ะ ก็พลอยอยากเอาของเล่นไปด้วยนะคะ
ไม่ได้นะจ๊ะ กระเป๋านักเรียนใช้สำหรับใส่อุปกรณ์การเรียน เช่นหนังสือ สมุด เครื่องเขียน แบบเรียน ไม่ควรใส่สิ่งที่ไม่ได้ใช้ในการเรียน เช่นของเล่น หนังสือการ์ตูน เพราะจะทำให้กระเป๋ามีน้ำหนักมาก อาจทำให้ปวดหลังได้นะลูก
เดี๋ยวพลอยเอาออกก็ได้ค่ะคุณแม่
ของใช้ประเภทอุปกรณ์เครื่องเขียนอย่างเช่นกระเป๋านักเรียนมีประโยชน์คือเอาไว้ใส่อุปกรณ์การเรียนต่างๆไปเรียนหนังสือแต่น้องๆไม่ควรจะใส่สิ่งของเยอะเกินไปเพราะอาจจะทำให้กระเป๋ามีน้ำหนักมากจนตุงแล้วเวลาที่น้องๆถือหรือสะพายไปโรงเรียนทำให้ปวดหลังปวดข้อมือหรือเสียบุคลิกภาพและสุขภาพได้นะครับ
แม่ครับ ผมขอออกไปเล่นว่าวตรงนั้นได้ไหมครับ
ไม่ได้จ้ะพัดมันอันตราย
ทำไมผมถึงเล่นว่าวตรงนั้นไม่ได้เหรอครับแม่ มีอันตรายอะไรเหรอครับ
ก็ตรงนั้นมีเสาไฟฟ้าแรงสูงตั้งอยู่นะสิจ๊ะถ้าว่าวของพัดไปติดอยู่บนสายไฟก็อาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรทำให้บ้านเรือนแถวนี้ไฟดับกันหมด หรือที่แย่ไปกว่านั้นถ้าว่าวไปติดอยู่ที่สายไฟแล้วพัดพยายามสอยลงมาพัดก็จะโดนกระแสไฟฟ้าในสายไฟดูดเอานะลูก กระแสไฟฟ้าจากเสาไฟฟ้าแรงสูงมีความรุนแรงมากนะพัดเป็นอันตรายถึงชีวิตเชียวล่ะ
ผมเข้าใจแล้วครับแม่
ที่บ้านของเพลิน
เพลินจัดกระเป๋าหรือยังลูก เอ๊ะ แล้วทำไมเพลินถึงเอาไม้บรรทัดไปหลายอันจังล่ะจ๊ะ
เพลินจะเอาไปเล่นฟันดาบกับเพื่อนๆค่ะ
ไม้บรรทัดใช้ประโยชน์ในการวัดความยาวสิ่งของ หรือใช้ขีดเส้นตรง ซึ่งเพลินและเพื่อนๆของเพลินไม่ควรใช้ไม้บรรทัดในลักษณะที่ทำให้เกิดอันตราย เช่นฟันดาบ เพราะไม้บรรทัดอาจจะมาข่วนหน้าเพื่อนและเพลินได้ เข้าใจไหมจ๊ะ
ค่ะคุณแม่
ไม้บรรทัดมีประโยชน์ในการขีดเส้นตรงหรือวัดความยาว ไม่ควรนำมาใช้อย่างผิดวิธีอย่างที่เพลินทำนะครับเพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ครับ ต่อไปเรามาดูประโยชน์และโทษของใช้ที่อยู่ในครัวเรือนจากสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยนะครับน้องๆ
พลอยมาช่วยแม่ล้างจานหน่อยสิลูก
ทำไมคุณแม่ไม่ซื้อจานชามที่มีสีสันสวยๆมาบ้างล่ะคะ เวลาล้างจะได้สนุกสนุก จานชามไม่ได้มีประโยชน์ไว้ล้างให้สนุกสนุกนะลูก จานชามใช้ประโยชน์ในการใส่อาหารรับประทาน ซึ่งภาชนะที่มีสีไม่ควรนำมาใช้ เพราะมีสีที่ไม่ปลอดภัยผสมอยู่ จะละลายปนเปื้อนออกมาเมื่อได้รับความร้อนจากอาหาร อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ ภาชนะที่ทำจากแก้วและกระเบื้องเป็นวัสดุแตกง่าย เวลาล้าง ถือหรือใช้ ต้องระวังนะจ๊ะ ค่ะคุณแม่ เพราะถ้าแก้วตกแตก เศษแก้วอาจจะบาดมือพลอยได้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะจ้ะพลอย
ของใช้ที่อยู่ภายในครัวเรือนยกตัวอย่างเช่นจานชามและแก้วน้ำมีประโยชน์คือใช้เป็นภาชนะใส่อาหารหรือสิ่งของต่างๆซึ่งของใช้เหล่านี้มักทำมาจากวัสดุจำพวกแก้วหรือกระเบื้องซึ่งอาจจะแตกหักได้ง่ายดังนั้นเวลาใช้งานจึงต้องระมัดระวังเพราะหากใช้ไม่ระมัดระวังแก้วหรือกระเบื้องอาจจะตกแตกและก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ อย่าลืมคำเตือนที่น้องพลอยเตือนเอาไว้ล่ะของใช้ที่อยู่ภายในครัวเรือนยกตัวอย่างเช่นจานชามและแก้วน้ำมีประโยชน์คือใช้เป็นภาชนะใส่อาหารหรือสิ่งของต่างๆในการเลือกภาชนะเหล่านี้เราไม่ควรเลือกภาชนะที่มีสีมาใช้เพราะสีที่ผสมอยู่จะละลายปนเปื้อนออกมาเมื่อได้รับความร้อนและหากเรารับประทานเข้าไปก็จะเป็นอันตรายซึ่งของใช้เหล่านี้มักทำมาจากวัสดุจำพวกแก้วหรือกระเบื้อง
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆรู้กันหรือเปล่าเอ่ยว่าภาชนะที่ทำมาจากวัสดุใดสามารถนำมาอุ่นเตาไมโครเวฟได้
ภาชนะที่สามารถนำมาอุ่นในไมโครเวฟจะต้องเป็นภาชนะที่ทนต่อความร้อนสูงได้ดี เช่นแก้วที่สามารถทนความร้อนสูงได้ เครื่องกระเบื้องเคลือบดินเผาต่างๆที่มีลวดลายไม่มาก หรือถ้าจะใช้พลาสติกก็ต้องเป็นพลาสติกที่ผลิตมาให้ทนต่อความร้อน หรือพลาสติกที่ใช้ห่ออาหารที่ทำมาโดยเฉพาะค่ะ
จากสถานการณ์ตัวอย่างน้องๆจะเห็นกันแล้วนะครับว่าเตาไมโครเวฟนั้นมีประโยชน์ก็คือใช้ในการปรุงอาหารให้สุกแต่หากเราเลือกใช้ภาชนะที่ทำจากวัสดุที่ไม่เหมาะสมอาจจะก่อให้เกิดอันตรายขึ้นได้นะครับ นอกจากไมโครเวฟแล้วของใช้ที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้ายังมีพัดลมโทรทัศน์และเตารีดเป็นต้น ประโยชน์ของพัดลมก็คือช่วยให้ความเย็นทำให้อุณหภูมิในร่างกายเราไม่ร้อน ส่วนประโยชน์ของโทรทัศน์ก็ช่วยทำให้เราได้รับข่าวสารความบันเทิงต่างๆส่วนประโยชน์ของเตารีดก็ช่วยทำให้เสื้อผ้าเรียบไม่ยับและดูสวยงามเมื่อสวมใส่ ข้อควรระวังของการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้ายกตัวอย่างเช่นพัดลมต้องอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งก่อนที่จะนำพัดลมไปทำความสะอาดข้อควรระวังของการใช้โทรทัศน์ก็คือในขณะที่ฝนตกฟ้าร้องควรถอดเต้าเสียบของโทรทัศน์ออกจากเต้ารับและควรถอดสายอากาศออกด้วยเพื่อป้องกันโทรทัศน์เสียหาย ข้อควรระวังของการใช้เตารีดก็คืออย่าสัมผัสผิวเตารีดในขณะที่เตารีดยังร้อนอยู่เพราะจะทำให้ผิวหนังเกิดการพองไหม้ได้
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
การเล่นว่าวที่ลานโล่งเป็นการกระทำที่ถูกต้อง ประโยชน์ที่ได้รับจากการเล่นของเล่นคือช่วยทำให้เกิดจินตนาการเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินช่วยฝึกการใช้อวัยวะส่วนต่างๆและฝึกสมองจนทำให้เกิดความรู้ด้วยครับ วัสดุที่สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้คือวัสดุที่ทนต่อความร้อนสูงได้เช่นภาชนะที่ทำมาจากกระเบื้องที่มีลวดลายไม่มากครับ เวลาที่เราออกไปข้างนอกบ้านเราควรใส่รองเท้าทุกครั้งเพราะรองเท้าช่วยป้องกันอันตรายไม่ให้เสี้ยนหนามตำเท้านอกจากนี้ยังช่วยป้องกันเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่เท้าอีกด้วยครับ พัดใช้นิ้วแหย่เข้าไปในตะแกรงพัดลมในขณะที่กำลังหมุนเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆตอบคำถามกันได้หรือเปล่าเอ่ยน้องๆได้เรียนรู้ประโยชน์และอันตรายจากของเล่นของใช้ไปแล้วอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปใช้กันนะครับว่าสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้าสวัสดีครับ